าก
Killer เป็นน้องนินเหรอ
เฟดดี้
เสาสวยเสา
พลอยมีโทเทมอยู่ข้างบนชั้นสอง
เป็นดี้เนี่ย
เฟดดี้
ตรงรูปอีกา
ตัวอะไรวะ
เฟดดี้เฟดดี้
เป็นดี้เป็นดี้เป็นดี้ มาเครื่องผม เห็นผมแล้ว กำลังลากไปที่อื่น ไม่รู้มาปะนะมาวะ โอเคไม่มีอะไรอะไรวะเรียกว่าอะไรวะสารกดกำบัง
ลุงปั่นอยู่เครื่องสีเหลืองอ่ะ ลุงปั่นไว้อ่ะลุงปั่นต่อก่อน
เป็นดี้ไม่ตามผมนะไม่ตามหรือเปล่าวะ ไม่ได้ยินเสียงหัวใจอ่ะติดฝันร้ายอยู่กำลังไปตื่น ไม่ตามนะตัวหายไปแล้วเนี่ยหาตัวไม่เจอ โดนระเบิดไปแล้วเฟดดี้ เอาเฮียนึกว่าโทเทมไฟ หน่วยอ่านแล้ว
กูคิดตกใจไอ้สัส กูสะดุ้งเลยเหี้ยหันหน้าไปเจอเฟดดี้ไปดิ
บอดไหม มันบอดไหมอัน
บอดบอด
บอดบอดบอด
เขาหน่อย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่เดทฮาร์ดวะ
ก็ปั่นไปเดียว
เดทามีหอหีบด้วยอ่าน
ไม่มีเสาขาว
ฮะ
เดทามีหอหีบด้วย ไม่ได้นอนวะ
ไม่ใช่ลังเลอยู่เมื่อกี้ไม่กดหรือไม่กด คิดว่าผล
ไม่น่าว่าไปได้
เฮ้ย เพื่อนโดนเราต้องแซวบ้าง
ขอแซวไว้ก่อนใช่ป่ะเดี๋ยวมันก็หลงอีกคนนึง
ใช่แต่มันก็หลงเอง มาหาพวกเรา
พวกเราไหนวะ
ได้ยินเสียงมาตรงบก ไม่รู้เจอผมเปล่า ไม่เจอฮะ ไม่เจอหรือเปล่าวะ
โอเคเดี๋ยวปลุกให้เดี๋ยวปลุกให้
โดนเหรอ โดนระเบิดไปแล้วเนี่ย เป็นดี้อ่ะ
กรูจุกรู หิวปะ
หิวหิว
เอออยู่กับพลอยนะ
โอเคอยู่พลอย ฮะอ๋อพลอยโดนบ่อเลือด เหยียบด้วยเหยียบด้วยเดี๋ยว ไม่นี่เดี๋ยวเชยบ่อเลือดช้าต้องรีบเหยียบ
มันไปไหนแล้ววะ
มา
มาหาพวกเราดีเลย
ไม่มาไม่มาหลอกหลอกหลอก
พลอยอ่ะ
อ๋อหลอกวาร์ปหลอกวาร์ปโอ้
หลอกหลอก
วงแตกเลย
ไปก็หลุดนี่
ปลุกปลุกหน่อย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 
กลับมาหาพลอยละ
จะได้ปลุกคนอื่นต่อ
โอเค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 ปลูกอ้าวช่วยกันปลูกไม่ได้หรอวะ
ไม่ได้
กรูจุกรู
มีเครื่องตรงนี้มีเครื่อง ตรงบูนนะตรงบูนนะข้างหน้าบ้านใหญ่มีเครื่องหนึ่ง ปั่นได้3 คน ทำไมเสียงมันเหมือนอยู่ใกล้เราเลยวะ
พลอยพลอย
อ๋ออยู่ก่อน
ไปไหนแล้ววะ
นั่นน่ะดิ
ไม่เคยตามกูสุดเลยเป็นไรเนี่ย
วาร์ปเครื่องมั้ยไปเครื่องอื่นปะ ไม่ตามสุดก็ดีนะนี่
ห่วงเครื่องอ่ะเขาห่วงเครื่องเดิมอ่ะเครื่องบ้านเล็กอ่ะเครื่องบ้านเล็กมันติดกันสองเครื่องไง
หม วงเครื่อง อ๋ออ่ะ ติดแค่2 เครื่องไหมไม่ติดกัน3 เครื่องนะ
สามเครื่องนี่พอไม่รู้พอเห็นสองเครื่อง
อ้าวปั่นเบียร์ไปแล้ว ปั่นเบียร์เสร็จแล้วปล่อยเบียร์ไปไหนแล้วนะเห็นใครอ่ะ เดินกลับไปหาเครื่องเหรอทำไมมันเดินอย่างนั้นนะ
ใช่ห่วงเครื่องพลอย
เออเดินกลับไปหาเครื่องยิงด้วย
เนี่ยเครื่องไหน
มันมีเครื่องอื่นอีกไหม เออติด2 เครื่องอีกเครื่องหนึ่งอยู่ไหนวะ
อีกเครื่องหนึ่งอยู่ตรงเบียร์
โอเค
ไปปั่นไปเดี๋ยวพลอย
อยู่ใกล้ๆเครื่องลุงอ่ะ
โดนระเบิดไปซะเฟดดี้ไอ้ที่ติดกัน3 เครื่องนี่หว่า ซื้อใหม่เลยเฟดดี้กันทึบ ปั่นคนละเครื่องแม่งกันเลยให้มันเลือกเอา
ใครมีปั่นไวปั่นคู่กับเพื่อนคนหนึ่ง
อันอยู่กับเบียร์อยู่กับเบียร์
โอเคอ่านปั่นอยู่กับเบียร์ผมปั่นเครื่องกลางปล่อยปั่นเครื่องริม วาร์ปทำไมมึงวาร์ปจริงไหมเนี่ย เฮ้ยมันวาร์ปจริงว่ะ อ๋อมันเดินมามันเดิน ไปหาพลอยไปหาพลอยแล้ว วาร์ปไปหาเครื่องไข่อะ อุ้ย ตื่นเลยกูตื่นจากฝันเลยระเบิดเครื่อง
ห่วงเครื่องห่วงเครื่อง
เบียร์มา เบียร์พับไม้เลย
เบียร์บอกเบียร์จะไม่ทน
เครื่องลง
โดนระเบิดตูม กระทืบใหม่กระทืบใหม่เพื่อนกระทืบใหม่กระทืบใหม่แล้วกระทืบใหม่ เฮ้ยปีนตามกูงี้เลย
ประตูใกล้นะ
เฮ้ยมึงมีโนวันไหมเนี่ยมีจริงด้วยจัด
หาโนวันก่อน
กูกำลังคิดอยู่แล้วว่ามึงมีโนวันป่ะวะทำไมมันเดินเร็วขึ้น
โนวันคงไม่อยู่ตรงลุงเนาะ
หาอยู่ครับหมุนหาไม่มีนะ
ไหม
ยังไม่เจอ
ไม่ใช่โนวันไม่อยู่ตรงผมแต่ผมโดนห้องวีนะ
อยู่พออยู่พอเจอละเจอละเปิดประตูเลย
ไม่แต่ผมโดนห้องวีนะจะมาช่วยจริงเหรอ
เออช่วย ขนาดแท็ปเปอร์เลยยังช่วยเลย
เออก็จริงว่ะ
นี่เฟดดี้
เบียร์ประตู
ไอ้ที่มันเป็นรูปสัญลักษณ์เล็บคืออะไร
เปิดช้าครับเปิดประตูช้า ของเปอร์เฟดดี้ ถ้าตีคนที่มีขามุมได้ จะเพิ่มเวลาเปิดขึ้นเรื่อยๆสูงสุด4 ทีเองมั้ง ยังอยู่ผมนะยังอยู่เสียงใจอยู่ของผมอยู่
บอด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 
99
กลับไปแล้ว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 
พอไม่ได้แล้วว่ะไม่ทัน
พลอยล้มแทน ชิบหายแล้วพลอยล้มแทนกูไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปเหยียบฝันให้หมดก่อน
ไปเหยียบฝันให้หมดก่อน What
เหยียบบ่อเลือดอ่ะ
เอาผมละเอาผมตื่นอยู่ผมเลยมองไม่เห็น
ต้องมาสองคนนะเพราะว่าเฟดดี้เดินเร็วมากตอนเนี้ย
เออ ใช่ไปดีเดินเร็ว
ไม่รู้ทำไมเดินเร็วขึ้น ลงมาของข้างล่าง มาสองคนยังอ่ะ
กำลังวิ่งไป
ไม่งั้นเดี๋ยววุ่นวาย ช่วยไม่ถูกกันอีกนะเดี๋ยวโดนฟรีๆกูว่าละ
เกียร์
ไม่ได้หรอ
กลับไปแล้ว
ไม่ได้วะ ต้องฮิวหรือไปช่วยพอร์ตอ่ะ
นี่เสือก
มันจะ
เสือกตื่นได้ฟันอีก
พอจะอย่างนี้อ่ะ
ไล่ไล่อ่ะอยู่เบียร์เบียร์
เจ็บ หายแล้ว
อ่านโคไปป่ะ
คานออกอยู่
อ้าวมึงล้มตรงห้องวีเหรอ
เกือบเกือบถึง มามามามันมามันมา
ไอ้มันมาเบียร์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 ไปเบียร์เบียร์ เบียร์ไปช่วยพอทีมันจะมาแฝนมันแฝนแล้ว
ไป
อุ้มแล้วอุ้มแล้ว
มันแฝนแล้ว อุ้มอัดแล้วอุ้มอัดแล้ว เดี๋ยวฮิวหาทางฮิวตัวเองกัน เบียร์ลงไปทันปะวะเนี่ย ลงทันแต่ว่า เราลงทัน ไปก่อนนะไปก่อน
อ๋อ
อ่านมันมีอันนี้ไอ้นี่ไง
เดี๋ยวแทงอ่านอยู่พลอยออกได้ออกเลย
เจ็ดวิ
เอาประตูนี้ยังไม่ได้เปิด
เออดิเปิดพลอยก็ตายดิ
ตามเบียร์ตามเบียร์ตามเบียร์
เราต้อง นอกประตู99ไว้
ถ้ามัน
ไม่ตามตามมาแล้ว
ตายแล้วล่ะ
ล้มละ
พลอยกับเบียร์อยู่หน้าประตูปะ
อยู่หน้าประตูแล้ว
พลอยอ่ะ
พอยังไม่อยู่หน้าประตู
อ๋อโอเคโอเค
ออกไปเบียร์ออกไป
ทัน
มันเปิดประตูนานละดิ
ใช่ไปเปิดประตูนาน
มันมานี่แล้วอ่ะดิ
ทันทันสองเฟส สวย
พอได้ออกปะนะ
ออก
โอเคโอเคโอเค
โอเค ไม่นานเราเสียอันอีกแล้ว